ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเอาแพทเทิร์นตัวนี้มาให้ดูนะคะ คือแพทเทิร์นเป็นกระโปรงจีบข้างหน้า แล้วก็แยกย้วยค่ะ คล้ายๆกระโปรงชายทะเลเลยค่ะ เราจะซ้อนกันนะคะ คือวิธีการสร้างเราจะสร้างชิ้นหน้าหนึ่งชิ้นก่อน แล้วเราก็จะทบไปอีกแถบนึงค่ะ แล้วเราก็จะวาดแยกย้วยเลยค่ะ นี่คือชิ้นหลัง ชิ้นหลังที่เราทำนะคะ ค่ะ แล้วเราจะมาดูอีกนี่คือชิ้นซ้ายที่เราป้ายทบเข้าไปข้างในอยู่แถบขวามือค่ะ นี่ค่ะคือชิ้นซ้าย ค่ะ แล้วเราจะมาให้ดูนะคะ การแยกย้วยค่ะ แยกนี่คือแยกย้วยสำเร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ แถบขวาเราจะแยกจีบค่ะ แยกจีบแบบนี้ จีบแรก7เซนจีบที่2 8เซนจีบที่3 8เซนเหมือนกันนะคะ ค่ะ พอเราแยกแล้วเราก็จะตัดเลยค่ะ ตัดที่เราแบ่งแยกย้วย5ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เราวาดแล้วค่ะ วาดย้วยไปทีละแถบละแถบเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสำเร็จแล้วนะคะที่เราสร้าง การสร้างแพทเทิร์นกระโปรงจีบแยกย้วยข้างหน้าทับซ้อนเลยนะคะ ค่ะ ติดตามตัวสำเร็จที่เราทำได้เลยนะคะ การทำสำเร็จนี่คือตัวแรกค่ะที่เราทำเราจะให้ดูอะค่ะ ค่ะ ติดตามได้เลยนะคะ